ไปรับเงินมาเลยพี่น้อง ซื้อมาบ่าย อันนี้มาหายพายุหน่อย ห่อหนึ่ง นี่เด้ รสดี กะทิสองกล่อง นี่ ซื้อมาเลย ปลาแดก อันนี้ลูกชิ้นลูกชิ้นปลาบ่มีเอาลูกชิ้นหมู สองโล แล้วก็เอา ตีนไก่สองโลพี่น้องเน้นเน้น เน้นเน้นตีนไก่สองโล อัน สวัสดีพี่น้อง รับเงินมาแล้วเด้อคุณพี่ ทางไต้หวัน ไปซื้อ แนวอะนะ แนวมาเห็นนางข้าวปุ้นแล้วก็ เลือด เลือแต่ข้าวปุ้นยังบ่ทันได้มาส่งเพราะว่าไพ่บ่ทันได้มาเพิ่นโทรมาบอก เพิ่นโทรมาบอก ไพ่ยังบ่ทันได้มาเดี๋ยวนี้นะ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้อั่นบีบให้ ก็เลยว่าแล้วตอนใดก็มาส่งตอนนั้น ที่แท้สั่งแต่เช้าผู้ใดเขาเจ้าก็ ว่าสิให้เฮ็ดแต่เช้าคิดว่าไพ่สิมาไวหั่นแหละ เขาเจ้าก็บีบไว้ให้ แล้วเขาเจ้าสิบีบสดๆให้ ได้ครับได้เด้อ แล้วก็ค่าข้าวปุ้นนี่ก็หกร้อย ค่า หมกแตงแม่มี่ ก็ ห้าร้อยค่าไก่อีกสี่ร้อย แล้วก็ซื้ออันนี้ก็เบิดห้าร้อยกับค่าธรรมเนียมก็เบิดห้าร้อยกว่า แล้วก็ค่าถ่านอีก ค่าถ่านนี่ห้าร้อย อืม ก็เหลือ สองพันกับ ห้าร้อยเศร้าบาท ที่เหลืออยู่นี่นี่นะ จะเอาไปให้แม่มี่ก่อน เอาให้แม่มี่ ให้แม่มี่เก้าร้อยหนึ่งสองสาม หกเจ็ดแปดเก้า โอ้สิเอาอัน เอาอันใบใบพันให้เพิ่นให้เพิ่นทอดมาให้เพราะว่าถ้าสิไปเสียจ่ายค่าข้าวปุ้นนี่เด้จ่ายค่า ถ่านนี่เด้ ห้าร้อยข้าวปุ้นหกร้อยโลละสามบาท จ่าย จ่ายค่า จ่ายค่าไก่ไก่สี่ร้อย กับจ่ายค่า
มันกินน้ำบ่
ค่าหมักแตงห้าร้อย
มาแม่เอาไข่ให้แม่มึงไม่ไข่ให้
เก้าร้อย โอ้โอ้โอ้ทับตีน อ่
น้ำกินคนกินก่อน
เอา
ตายก่อนหิวน้ำ
อืมเอา
เอา
ดี
เอานี่
เนาะม้วนเขาม้วนเขาสิได้กินเนี่ย
โอ้ ยเอาตุกบักใหญ่ มันบ่มีแต่ตุกน้อยนะฮะนะ
ม้วนเขาม้วนเขา
หึ
อ่ะอ่ะอ่ะ ขอบบุญขอบคุณเด้อเอ้ยเด้อ
ขอขอบคุณขอบคุณเด้อเอื้อยให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บที่ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ
ร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเนาะ
ให้ร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าให้เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การเงินและการงานเด้อ
เราก็สิไปซื้อไปเสียค่าทาน ห้าร้อยเสียค่าข้าวปุ้นหกร้อย
นี่ไปเขาให้มานางผมมันเหียลูก
ไปไปไปหยุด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  แม่ให้แม่อู้
กินห้องกูหลับ
ทาง
มันพากินทางนอนนะบ่
ต้นมันมืดแล้วกูเห็น
เอาผ้าเอามาแม่ชูเห็ดใส่กันไว้ไว้
กูเห็นหม กูเห็นหมขึ้นมาแล้ว
มือกูจังเลยมือจะแดง
โอ้ต้องย้าย
ตีนไก่ ตีนไก่ สองโลผู้ หาเคียงไปหาเคียงหา
กูเห็นแต่เงามันแล้วหลุดมากินมันหนีมากิน
อ้วน อ้วนมีเนาะมีตัวปากขาวๆคือแต่ตัวมีด่างนะ
แถม
เอาผ้าเอาได้แต่ผ่าตีนไก่นะต้องผ่า
ว่า เอาไปนอนข้างๆไง
ผ่าซอง
มีขาวๆตัวเมื่อคืน
เด็กซอยกัน
ปากเกิ่งเลย
หมอไปนอนตั้งข้างๆหมอกินเลยว่ะลูกมากิน
เออ ไม่สิแล้วพี่น้องเลย
แล้วสุคือ
มันเห็ดขากะลี่คือ
ขอบคุณก็ยังไม่ได้มาส่ง
ถ้าถ้าตะลิงกินเนาะเนาะ
เฮาอยู่บนกิน
พอไฟก็ยังบ่มา ไก่ เปื่อยแล้วพี่น้องต้มแต่เฮิงเลย ทานกับผู้ดี เบิดเพราะว่ามันบ่มีหดดัง เสียมาจีอีกพี่น้องเอ้ย ทางนี้จีไก่ ไก่สามตัว สอง สามสามตัวพี่น้อง เน้นๆเลยมัน ถ้านักกินเขา ยายกับหลานชาย กินเขากับอูปลา
เลยกินข้าว
กับหัวไก่ <laughs> ทางไหนยังพักกันเห็ดอยู่ ทางนี้ยังพักกันเห็ดอยู่ลุกขลุก พันมือกันเด้อ บอกลูกไปเอาผ้าพอลง อันนี้ข้างหมอ เห็นนางกระปุ่นเนี่ยต้มหมักพริกยามันหมักพริกบ่พอ อันนี้น้ำต้มไก่เฮา อันนี้ก็สิเอามาต้ม ตีนไก่ กำลังสิตำพี่น้อง เอาใส่โขกแล้วก็สิตำ เบิ่งนี่ กระดูกกับอัน ซีนกระดูกหลายกว่าซีน มัน ซีนมันบ่อยากหลาย หึ
ล้างแต่ละกิน
อือล้างใส่เลย ปาดใส่เลย แล้วก็สิตำพี่น้องตำซะก่อนจากสิเอาไปขั่วใส่พริก จีกซะก่อน ตอนใหญ่กับจีกก็ยังสิบ่นั่น กระปุ่นกับ โทรมาบอกว่าตอนนี้ไฟดับว่าซั่น
มันบีบบ่ได้
ยังบีบบ่ได้
ไปกินคักบ้านให้น้ำไปทาเลย
ได้ เห็นน้ำไว้ถ่าอย่างดีที่แท้เขาสั่งแต่เช้าผู้ใด
เอาไฟดับแต่คืนนี้
เออ
ช่างแต่เช้ากับปกติเขาเนี่ย ไฟดับแต่คืนนี้จนป่านนี้ยังบ่ได้
จังไห้เนาะ
ไฟดับแต่คืนจนแต่
ไผกะย่านนะเมื่อคืนนี่ผ้าเหลือมผ้าแตกนะย่าน
แปด อัน ไฟดับแต่แปดโมงเก้าโมงจนป่านนี้ยังบ่ได้
ยัน
สั่งแต่สามมื้อเลยไฟดับวันคืน
ไพ่บ่มา
วันก็ดับมือก็ดับ ขึ้นมาขึ้นมาลูกขึ้นมาไว้ไว้
พี่น้ำต้มอยู่พี่ ต้มน้ำแล้วอยู่พี่ ตอนนี้กำลังต้มมัน ตีนไก่ ล้างมือเลยลูกล่ะ
อันหยัง ปิดไฟใช้
ต้มตีนไก่
ล้างมือก็กินน้ำบ่มี
บ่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 มาสิตักให้ตักให้
น้ำกับบ่มีน้ำที่ใส่กับบ่มี
มาสิตักน้ำให้มาสิพลาดดิ
สงสัยเลย
บ่
สงสัยเห็ดแล้วแล้วก็สิไปย้ายแต่ให้แต่ละเฮือนแต่ละเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ยบ่มีน้ำล้างถ้วยเดี๋ยวนี้นะ
มือเป็นหยังนี่มือ
น้ำที่ล้างถ้วยก็บ่มีน้ำที่มาเขาก็บ่มีเดี๋ยวนี้ไปเอาน้ำกินมา อันล้าง
มือบ่บ่มือบ่ให้เป็นหยังนี่เป็นหยัง เป็นหยัง
โพดโพด
ไปไปไป
อันที่ดับน่ะก็บ่ฮู้สาเหตุดอกดับได้ดับดี
หมวกไม่ใช่หมวกหมวกหมวก
อัน
ดับได้ดับดีดับ
เอา
ล้างแล้ว
ดับแล้วก็
มาล้างมือไปใส่บ้าน
อ่ะลูกมานี่
เอาหยัง
เอาไก่ ดับผัดขาไผ่ก็ยังแพงกว่าเก่า
ทั่วไป
เห็นใจแต่พวนเขาเจ้าพวนห้านค้าอะไร แบบว่าห้านค้าอะไรมันบ่อันนั้นเด้
บ่ห้ามจากได้หยัง
มันบ่มีไฟ เครื่องสดมันสิเน่าหมดแล้ว
เออห้ามจะเอาหยัง
โอ้พี่น้อง เน้นๆเลย
ห้ามจะเอาหยัง เอาหยัง
หัก เห็นแล้วมันสิได้เอาไปให้ยายแต่ละเฮือนแต่ละ
มันบ่มีน้ำล้างถ้วยแล้ว
น้ำบ่มีจักสิได้ยายบ่ได้ยายกับบุญก็ยังบ่มี
ขอบคุณยังบ่มา
บ่ปกติน่ะบ่ได้เฮิงปานนี้ ช้อยมาละมาโลด เขาเจ้าก็สิรับปากแนวนี้แหล้ว
เอาเฮือนคงน่ะบ่มีกระหล่ำ
อืม
แต่เก่าบ่มีกระหล่ำ
มักถั่วได้ใช้มี
ของเฮาเบิดและเบิดผักและ
จักแล้ว
บ่ลงไปเบิ่ง บ่ลงไปเบิ่งน้ำ
ไปไม่อ้อนไปบักสองให้ไม่อ้อนซื้อกระหล่ำมาให้จักสองสามหัว กะทิสร้างร้ายกับย่านเพิ่นนัก เพิ่นขี่รถจักรทางกับเปื้อน แล้ว พดให้เนี่ยลองปรุงพี่น้องใส่น้ำตาลรสดี
อ่ะ
แป้งนัว พอก่อน คน คนจังหน่อยสิใส่อันกะทิพี่น้อง ตอนนี้ เที่ยงแล้วปะจัก กระปุ่นยังบ่มา ปาทู
บ่ายโมง
บ่ายเลย บ่ายโมงเลย
เขาจะว่าหน้าไฟมามาเถอะเขาจะกิน
ก็เจ้ากับสิพาเอาคือการเท่าห้าผ้าอย่างนี้นะเนาะ เห็ด เห็ดถานะพี่น้อง เห็ดถาข้าวปุ้น
แรงเลยจะได้กิน
มาแรงผุนละจ้ะ
แรงหัว
มาแรงผุนละสิได้กินเลย
แรงเลยจะได้กิน
หน่อยเห็ดแล้วมันก็สิได้กินแล้วแล้ว มาแรงผัดหึมห้ำหึมห้ำมาหน่อย มันเต็กแล้ว ถ้าไพ่บ่มากก็ใส่ถุงให้
ไม่เผื่อเขาสิมาส่ง มาแรงมาแล้ว มึงเอ้ยอย่าไปเล่นนะ
ไพ่บ่มากก็ใส่ถุงให้ไพ่ให้มันเอาถ้วยมา พี่น้อง เน้นเลย ไพ่บ่มากก็ใส่ถุง เฮือนไพ่เฮือนมัน เรียกแต่ละครอบครัว จริงๆกับไปเฮาเฮาน่ะมักแบบว่า มา พร้อมหน้าพร้อมตากันหั่นแหละ เขาเจ้าก็เวียกไผเวียกมัน แต่ละคน ตักซี่อันนั้น ตักไปหาพายุ เอาซี่อันนั้นเออ ตีนไก่ได้คนหมักแท้ๆ ใส่กะทิก่อนพี่น้อง ไม่ได้ใส่น้ำมันได้นี่นะ
เยอะ เยอะเยอะ
ขัวบาดนี้
นี่นี่นี่
เอาห่อนเด้
โอ้ย
เอา ซุมื้อนี่ไผก็ยากงัวยากควายคำมากกะตัด
ไว้แล้วทิมปึ่งลงไปเลย
ย่อมตัดหญ้า ให้งัวให้ควาย ลกหญ้า อยู่ให้นาให้นา ไผบ่มากก็ใส่ถุง พอให้ บ่มีแต่กะหล่ำ โอ้ยกะหล่ำบ่มี ไปถามหานเบาคุ้งก็ว่าบ่มีกะหล่ำ เจ้าสิไปซื้อในไส เท่าถามไปถ้าอ้อนละมาน่ะ
มาไปห้องแล้วไป
อืม แล้ว ไปถ้าอ้อนสิแบบเราอยู่ปักสอง มักถั่ว ก็มี ให้มิมี่ไปหาเบิ่งเล็มของเจ้าของ โอ้เจ้าว่างัวน้อยกินเบิดแล้วบ่จัก กับผักเสริมเด้ออันเราเอามาได้ คันผู้ใดบ่อยู่เฮือนก็สิได้ ใส่ถุงยางแล้วก็ไปเข้าตู้เย็นไผไผมัน บางคนก็บ่อยู่เฮือนอยู่สวนไร่สวนมัน เนาะ อืม เอาสิตักใส่นี่ได้บัด อืม ตักใส่นี่ได้บัด โอ้โหสวดหมอโจโกะไปเลย มันมีหมอโล่เนาะยังยังสิไข่ หมอโล่น้อยบ่มี ปาดมีแต่ แบบ เน้นเลยนะ เน้นเครื่อง อืม ปาดเด้อพี่น้อง
น้ำใส่จังหน่อยก็ได้
เออกะทิฮะเด้
ให้มันผดบ่แห้งอะเด้
กะทิฮะเด้
เออ
ให้สิใส่กะทิสองกล่อง
พอ พอมันน้ำมันผดบ่แห้ง
ตอนนี้ คนก็สิชุกไปนำกันพี่น้อง
เช้าเว้ยแม่เอาละให้แล้วเอามาใส่ที่เก่า
นั่นเด้ อ้าวโธ่ เครื่อง เน้นๆไปเลย มาเด้อเอ้ยมาเด้อหมดทุกคน คุณพี่อยู่เกาหลีแล้วก็เอื้อยหักอยู่ อเมริกาแล้วก็แม่หักอยู่ อังกฤษมาเด้อมาเด้อกินน้ำน้ำลานเด้อน้ำน้องน้ำหนู เน้นๆไปเลยนะแบบ จุกๆเลย
ยังบ่ทันแล้ว
อืม ยังเหลือกะทิสองกล่อง
หาหาก่อนแหนไปพอ
แบบพอดี ถ่วมเลย
เออเออไป
กระปุ่นสามสิบโลพี่น้องเอ้ย
ติดตรงไหนดู
เจนแต่หมออยากน้อยแน่เบอร์ยังนี่นะ หึเหมือนเบอร์ซาวบ่ หมอ
ไม่ ที่บอกยังบ่เศร้า
บ่แม่นบ่
บ่เศร้าสี่เศร้าสี่ซ้ำเศร้าหกซ้ำนี่นี่
เออเบอร์ซาวสี่
บ่เศร้าหกซ้ำนี่น่ะ
หมอเบอร์ซาวสี่ ป้า
อันบ่ซ้ำที่บอกยังซับ
ด พี่น้องเอ้ย
นี่
พี่น้องสังเกตเบิ่งหน้า เหือ เหือเหยาะเหือหยัง โอเคพี่น้องเฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อต่อคลิปหน้าพุ่น คันไผบ่มาเฮาก็ คันเอิ้นไผบ่มาเฮาก็สิได้ จับใส่ถุงให้ ผู้แต่กินผู้คน แล้วก็สิ เด็กๆมาอยู่ในเฮือนก็สิให้ เอิ้นมากินเบิดคุคน ทุกหมู่ ว้าทอน เอิ้นมากินเบิดคุคน แล้วก็ ผู้ใดที่บ่มาคือแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนน่ะเฮาต้องจัดให้มันได้กินคู่คนครบคู่คน บ่ว่าครอบครัวใหญ่ครอบครัวน้อยได้กินคู่คน ขอบคุณขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อให้ร่ำให้รวย ให้ สวยวันสวยคืนรวยวันรวยคืนถึกรวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องขอบใจหลายๆเอื้อยที่คอย support และก็คอยช่วยเหลือ ครอบครัวเฮาและก็ครอบครัวเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ให้หั่งให้มีร่ำรวยเมื่อหน้าสบายดี